มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่ก็ใกล้ตัวมากๆเลยหลายคนอาจจะกำลังขับรถไปทำงานอยู่หรือว่าเราต้องใช้รถใช้ถนนกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะก็คือเรื่องของการรณรงค์ทางม้าลายปลอดภัยวินัยดี
ครับ
การไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีโทษปรับจากเดิมอยู่ที่ 1,000 บาท
อืม
ล่าสุดถ้าผู้ขับขี่ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายมีโทษปรับใหม่ไม่เกิน 4,000 บาท
ครับคือโทษปรับสูงขึ้น
แล้วก็ ใช่สูงขึ้นแล้วก็จะควบคู่กับการตัดคะแนนความประพฤติก็คือตัดคะแนนใบขับขี่ที่เรารายงานกันมาก่อนหน้านี้นะคะว่าจะมี
ที่เริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม
ใช่ค่ะถ้าไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลายตรงนี้จะโดนปรับ ตัด1คะแนน
อืม
ก็เหมือนใช้ควบคู่กันไป
ครับ
สำหรับโทษปรับแล้วก็โทษตัดคะแนนเนี่ยนะคะอันนี้เปิดเผยโดยคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ